กราบนมัสการค่ะ เป็นผู้ปฏิบัติ ใหม่เลยค่ะยังไม่ได้ คือเคย ปฏิบัติมา ประมาณสอง ก่อนหน้านี้ปฏิบัติมือเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีความรู้สึกว่ากลัวกับการหลับตา เข้าสมาธิหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเคยไป สัมมนาครั้งหนึ่ง ตอนนั้นพาลูกไปสัมมนานะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ให้หลับตา แต่ไม่ได้ไปไปปฏิบัตินะคะ หลับตาเสร็จเนี่ยก็จะได้ยินเสียงคนร้องไห้บ้างคนหัวเราะคน โต๊ะขยับอะไรตลอดก็เลยกลัวการหลับตา ก็พยายามที่จะไม่ ไม่ ไม่กล้าที่จะปฏิบัติแบบนั้นพอครั้งหนึ่งเคยลูกพาไปปฏิบัติที่จังหวัดพังงา ก็มีการปฏิบัติโดยใช้มือเราก็ว่าเออก็ดีนะคะ มันไม่ไม่ ไม่ไม่ทำให้เรากลัวแล้วจากนั้นมาก็ค่อยๆรู้สึกหายไปว่าการหลับตาก็ไม่ได้น่ากลัวแบบนั้น ล่าสุดเพื่อนชวนมาปฏิบัติก็รู้สึกว่าเออหลับตา ก็ไม่กลัวแล้ว หลุดหลุดตรงนั้นไปได้ แต่จิตยังฟุ้งอยู่ พอหลับหลับไป มันจะคิดแต่ไม่ได้คิดว่าเป็นห่วงลูกหรือเป็นห่วงอะไรมันฟุ้งขึ้นมาเอง เราจะต้องทำยังไงคะให้เราแบบ เอ่อ กลับเข้ามาในสภาวะเดิมเพื่อจะแบบ ไม่ฟุ้งหรือไม่อะไรต่อไป เวลาในในช่วงที่เราเข้าสมาธิอะค่ะ ก็เมื่อกี้มีคำตอบจาก หลวงตาที่พูดด้วยก็เลย มีแง่คิดแต่ก็ยัง ยังว่าเอ๊ะเราจะต้องกลับมายังไงอะค่ะ
เมื่อกี้ที่ฟังเรื่องไอ้การพิจารณากายพิจารณาจิตแล้วก็ผู้รู้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยได้ค่ะก็เลย
เออ ก็อย่างนั้นก็ได้ ก็คือ ไอ้มันก็จะไม่ฟุ้งซ่านพิจารณากาย ให้มันตายเน่าเปื่อยผุพังสลายกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟพิจารณาถอดร่างกายเราอาการสามสิบสองผมขนเล็บฟันหนังนี่กระดูกตับไตเส้นเลือดไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจเป็นธาตุดินสลายกลับคืนสู่ดินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะก็สลายลงน้ำไปลมหายใจเข้าออกก็สลายลง สลายคืนธรรมชาติไป ธาตุไฟความโลภก็สลายคืนธรรมชาติไปมาจากธรรมชาติกลับคืนสู่ธรรมชาติมาจากธรรมชาติกลับคืนสู่ธรรมชาติไม่เหลือเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยซ้ำๆๆๆๆต่อเนื่องไม่ขาดสายความฟุ้งซ่านมันก็จะหายไปค่อยๆลดน้อยลงไปอีกลดน้อยไปลงไปเพราะว่ามันไปอยู่แค่ความตายอยู่ที่แค่ร่างกายอย่างเดียวมันจะไม่ไอความฟุ้งซ่านต่างๆมันก็จะค่อยหดเข้ามาหดเข้ามาเหลือแต่ความตายความไม่เที่ยงความที่กลับคืนสู่ธรรมชาติเดิม ต้องต้องต่อเนื่องนะ
ค่ะ
ต้องมีความต่อเนื่องไม่ขาดสาย
ขอบคุณค่ะ
พิจารณาเข้าพิจารณาลงที่ร่างกายเนี่ยถอดร่างกายมันชัดเจน
กราบนมัสการหลวงตาค่ะกราบสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ คือการปฏิบัติของโยมนี่เป็นมันเป็นการปฏิบัติที่ อาจจะเป็นมาสมัยตอนเด็กๆแล้วค่ะคือชอบปฏิบัติธรรม จนถึงไปสวีเดนก็ปฏิบัติเหมือนกัน มีการได้เข้าคอร์สอยู่คอร์สหนึ่งคือ ยุบหนอพองหนอ อยู่เจ็ดวันค่ะ แต่ว่าอันนั้นยังไม่เข้าใจธรรมมันยังไม่เข้าใจการปฏิบัติเท่าไหร่ก็แต่ก็ได้แต่เรียนรู้พอจบคอร์สแล้วก็เห็นแต่ทุกข์ค่ะ ทุกทุกอย่างมันเป็นทุกข์หมดค่ะที่ไปปฏิบัติมา นั่งก็เป็นทุกข์เดินก็เป็นทุกข์ทุกอย่างเป็นทุกข์หมดค่ะ พอพอเราได้จุดนี้แล้ว คือเราเอามาใช้มันยังไม่เห็นผลพอ พอหลังจากนั้นเรามาใช้ชีวิตประจำวันมันเกิดผลค่ะ มันเกิดผลคือทำให้จิตใจเรานิ่ง ทำให้เรา สงบ หรือคือเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราแต่ละวันได้ ไปสวีเดนก็ปฏิบัติค่ะ นั่งสมาธิทุกเช้า สวดมนต์นั่งสมาธิทุกเช้าค่ะ แล้วก็ได้ไป ปฏิบัติธรรมที่วัด ถือศีลแปด แทบแทบที่มีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์แทบไปตลอดค่ะ แล้วก็มันมันเห็นจิตมาตลอดเลยค่ะคือเรามีนิ่งมีว่างจิตนิ่งว่างเฉยมาตลอดแต่เราไม่รู้ค่ะ พอวันหนึ่งได้ไปเจอพระอาจารย์ตี พระอาจารย์มหาตีเลยชี้แนะว่าเออนี่ มัน จิตมันเริ่มนิ่งเริ่มมันนั้นแล้วพระอาจารย์ตีก็เลยแนะนำก็เลยสอนตรงจุดนี้ค่ะ ก็เลยทำให้เรารู้ว่าเออ จิตตัวนี้น่ะ เราเห็นจริงมีจริง มันนิ่งว่างจริงมันสงบมันโล่งโปร่งเหมือนเหมือนที่พระพุทธเจ้า ท่านสอนมา เราเห็นตัวนี้ค่ะ คือเห็นตัวเห็นตนเห็น มัน มันมีตัวตน แล้วก็ทิ้งตัวตนไปค่ะ ทิ้งทิ้งตัวตนไป แล้วก็ มันจิตใจมันนิ่งว่าง มันไม่รับรู้มัน มันไม่รับรู้อะไรเลยค่ะ คือมีแต่รู้อย่างเดียวค่ะรู้แต่ไม่ไปตีความหมายมันแต่ไม่ไปนึกไปคิดมัน รู้อย่างเห็นอะไรก็รู้ ภาษาต่างๆรู้ค่ะ คือคือ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำงานแล้วตัวมันโยกเยก ตัวโยกเยกเราก็นึกว่าเราป่วย แต่พอไปถามพระอาจารย์แล้วบอกว่า มันมันตัวตัวตนของเรามันเป็นสุญญากาศมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นแค่สุญญากาศ มันเป็นแค่สุญญากาศมันปล่องลอยอยู่ในอากาศมันไม่มีตัวไม่มีตนค่ะ อ๋อโยมก็เลยเข้าใจว่าตัวเรานี้ไม่มีอะไรเลย เราจะไปยึดถืออะไรไม่ได้เลยไม่มีตัวไม่มีตน ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้น สติปัญญามันมันมาทีหลัง อยากถามหลวงตาว่าจะพัฒนามันยังไงดีคะ ตัวนี้ค่ะตัวสติปัญญาที่มันตามมาทีหลัง จากการที่เราเห็นตัวตนเห็น เห็นไม่มีไม่มีตัวไม่มีตนแล้วแต่สติปัญญามันยังไม่ไม่เกิด
ไอ้ กรณีที่หนึ่ง จะต้องไม่ใส่ใจสภาวะ ที่โยมเล่ามาทั้งหมด ไม่ใส่ใจยึดถือสภาวะที่โยมเล่ามาทั้งหมด เข้าใจไหมตอนเนี้ย เออว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่มีตัวไม่มีตนมันว่างเวิ้งว่างไปหมดเนี่ยต้องไปไม่ยึดถือสภาวะนี้เป็นอันขาดไม่ใส่ใจยึดถือสภาวะนี้เป็นอันขาดนี่กรณีที่หนึ่ง สองสังเกตแต่ว่าไม่ว่าจะว่างโล่งโปร่งเบาสบายขนาดไหนอ่ะ มันจะมี ตัวเราเหมือนมันมันมีตัวเราเหมือนเหมือนเหมือนคนบ้า อยู่ในใจเนี่ย ในความว่างโล่งโปร่งเบาสบายเนี่ยมันพูดไม่หยุด เรารู้สึกว่า มันมีแต่ว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่มีตัวตนเพราะว่าเราไปใส่ใจแต่ว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่มีตัวตน แต่ความจริงเนี่ยเมื่อเราไม่ใส่ใจยึดถือความว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่มีตัวตนเนี่ย เราสังเกตดีๆจะเห็นว่าไอ้พูดที่ไปรู้ว่าว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่มีตัวตนเนี่ยมันพูดไม่หยุด อันเนี้ยมันจะพูดอยู่คนเดียวพากอยู่คนเดียวพูดพากอยู่คนเดียวตลอดเวลาตลอดชีวิตเลยดับไม่ได้นะอันเนี้ยดับไม่ได้เพราะมันคือขันธ์มันคือวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารมันคือเจตสิกที่เป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้ายังไม่ตายไอเนี้ยมันยังไม่ดับมันจะต้องอยู่จนกระทั่งเราตาย คือขันธ์ห้าต้องดับซะก่อนแล้วไอ้เจตสิกเนี่ยที่มัน พูดพากอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะหมดไป เพราะฉะนั้น เมื่อไม่ใส่ใจว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่มีตัวตนเนี่ยแล้วจะเห็นใน พูดอยู่คนเดียววิญญาณเนี่ยวิญญาณที่ยึดถือเนี่ยมันพูดอยู่คนเดียว วิญญาณที่ไปรู้เนี่ยรู้สภาวะรู้อารมณ์นั้นน่ะมันพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้าคนอื่นไม่พูดแต่มันพูดอยู่คนเดียวตลอดเวลาเลย แล้วก็ สิ้นยึดถือไอ้ไอ้เนี่ยไอ้พวกคนที่พูดอยู่คนเดียวเนี่ยสิ้นยึดถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเราเสียมันก็จะพ้นทุกข์ไป เข้าใจไหมเนี่ย
สาธุหลวงตาค่ะโยมจะนำคำสอนของหลวงตาไปปฏิบัติ
ทบทวนใหม่ที่ตรงเนี้ย ตรงนี้สำคัญมากนะทบทวนใหม่
คือ ตรงตรงที่เห็นเห็นตัวเห็นตนใช่ไหมคะหลวงตา คือมันมันเป็นตอนที่เห็นมันเป็นตัว โยกใช่ไหมคะโยก
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ ไม่เข้าใจไอ้ผู้พูดผู้พากเลย
ผู้พูดผู้พากในใจ
เออเออพูดพูดผู้พากในใจอ่ะ
ค่ะค่ะผู้พูดผู้พากในใจ
ไม่ใช่ตัวโยกเยกเลยนะ
อ่าค่ะค่ะสาธุ
ไอ้ตัวโยกเยกมันคือมันมันไปตามอาการหลงไปตามอาการ
ค่ะ คือมันอยู่ในใจแล้วมันจะพูดจะพากในใจตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนเข้าน้ำมังส้วมดื่มกินเดินทางไปไหนมาไหนทำงานอะไรมันพูดไอ้ตัวเนี้ยมันพูดอยู่ในใจเหมือนคนบ้าพูดอยู่คนเดียวตลอดเวลาตัวเนี้ยมันคือเจตสิกมันคือมันคือขันธ์ห้านั่นเองอะกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าอันนี้เราดับมันไม่ได้เพราะมันขันธ์ห้ามันคือชีวิตนะ ต้องสิ้นยึดมันสิ้นยึดถือขันธ์ห้าเรียกว่าสิ้นอุปทานขันธ์ห้าจึงจะพ้นทุกข์
ปฏิบัติให้มันขันธ์ห้ามันหายไปใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ปฏิบัติให้ขันธ์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจไม่ได้ปฏิบัติให้ขันธ์ห้าหายไปไว้เด้อ
ไม่ใช่ค่ะ ขอขออภัยค่ะคือคือ
สิ้นยึดถือขันธ์ห้าสิ้นอุปทานขันธ์ห้า
ไม่ยึดถือ ไม่ยึดถือขันธ์ห้า ปล่อย
คือหนึ่งอะแต่ต้องไม่ยึดถือไอ้ว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่มีตัวตนเสียก่อน มันจึงเห็นว่า ให้ใส่ใจแต่ว่า ในว่าว่างโล่งโปร่งเบาสบายขนาดไหนเนี่ย วิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกทุกปัจจุบันขณะเนี่ยมันจะพูดอยู่คนเดียวในใจเหมือนคนบ้าพูดอยู่คนเดียวบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบึ้มนี้อย่างนี้เรื่องนี้เราจะนิพพานแล้วมั้งเนี่ยเรื่องอย่างนี้เราจะไปยังไงเรื่องยังไงอย่างนี้เราจะอุ้ยเราไม่ได้ว่างขนาดนี้อุ้ยเราสุดยอดมากเลยอะไรเงี้ยมาพูดอยู่คนเดียวบึ้ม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 อันนี้ดับมันไม่ได้นะ
ต้องรู้มันอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ก็สิ้นยึดมันสิ้นเสวยมันสิ้นยึดว่ามันเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราไอ้ที่บ่นอยู่คนเดียวเนี่ยเห็นว่ามันเหมือนคนบ้ามันเหมือนคนบ้าคนเมาอย่าไปถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมาก็คือสิ้นยึดมันให้เห็นว่าเนี่ยเป็นอุบายว่าเนี่ย ไอ้ที่มันบ่นอยู่คนเดียวมันเหมือนคนบ้าคนเมาอย่ายึดว่าเป็นตัวเราของเรามันเหมือนคนบ้าคนเมาปล่อยมัน อย่าไปทำอะไรกับมันสิ้นอย่าไปถือสาคนบ้าอย่าไปว่าคนเมาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ให้พูดไป จนกว่าจะตาย
ศึกษาและฟังธรรมหลวงตาให้เข้าใจ
หืม นี่ในตั้งใจเออหมวดใหม่ตั้งอย่างนี้ว่าไงนะ
ค่ะ จะศึกษาและฟังธรรมหลวงตาให้เข้าใจปฏิบัติให้เข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ คือจะเรียนรู้ ยิ่งขึ้นค่ะ จะฟังธรรมของหลวงตาแล้ว ไม่ยึดไม่ยึดตัวนั้นแล้วก็นำมาศึกษาที่ใจตัวเองให้มันมากขึ้นค่ะ
แต่มันเหมือนไม่ พอพอหลวงตาพูดแล้วมันเหมือนไม่เห็น มันมันเหมือนกับ ไม่เหมือนกับ โอ้โหเห็นแสงสว่างปากปลายทางอุโมงค์ไหมมองมองเห็นทางรอดแล้วมันมันฟังแล้วมันตู้ตู้ อื้ออื้อมันไม่ปิ้ง
สาธุ ค่ะขอความเมตตา
แต่ฟังฟังโยม โยมฟังอื้ออื้อตื้อตื้อเดี๋ยวขอไปฟังมากมากปฏิบัติตามนั้นก็ยังเอาฟังพูดซ้ำอีกขอฟังมากๆก่อนก็อะไรมันไม่มันไม่แหมแววตาอะไรมันแสงสว่างมันแบบวุบมัน มันเหมือนกับมองเห็นแสงสว่างเลยเหมือนกับชีวิตรอดแล้ว เดี๋ยวมันยัง ปัญญาไม่เดินเว้ย ปัญญาไม่เดินตามมันไปไปติดอารมณ์ไปติด ไปติดความรู้สึกข้างใน
โยมเข้าใจอยู่ว่าปัญญาโยมมันมันน้อยค่ะ
ไม่ใช่เพราะเราไปติดอารมณ์ไงไปติดว่างโล่งโปร่งเบาสบายปัญญามันไม่เดินไม่ไม่หัดเดินปัญญาเดี๋ยว หาตัวช่วยหาตัวช่วย ไอ้ดาวลองโดนดิเนี่ยมาดิไอ้ตรงเนี้ย โยมเขาไม่เข้าใจเรื่องไอ้ ไอ้ผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคอะ โยมเขาไม่เข้าใจมันเป็นยังไงมันไม่เห็นไม่มันไม่ไม่วะว่าเอ้ยมันปล่อยได้ข้ามข้ามผู้รู้พบผู้รู้นิข้ามข้ามผู้รู้ก็นิพพาน ไอ้ตรงไหนคือผู้รู้ว่าที่พูดผู้ภาคผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคเนี่ย โยมเขาไม่เข้าใจ
อย่างที่ถ้าพี่พี่ปฏิบัติในชีวิตประจำวันอะพี่ทำยังไงบ้างลองพูดในส่วนที่พี่ทำในแต่ละวัน
แต่ละวันก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินิดหน่อยแล้วก็เดินจงกรมนิดหน่อยค่ะ ก็แล้วก็ เพราะว่า ชีวิตประจำวันก็ยุ่งแต่งานค่ะ
เอาใหม่
ก็
โยมโยมเขานั่งสมาธินะโยมก็ต้องพูดเราก็รู้นี่โยมเขานั่งสมาธิก็จะจับว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่คิดอะไร มันก็เลยปัญญาไม่เดิน
ค่ะโยมโยม โยมเป็นเช่นนั้นค่ะ
ใช่ไหม อืมไม่ไม่ต้องพูดก็รู้เนี่ย
คือคือส่วนใหญ่เราเราจะเข้าใจผิดนะคะว่าเวลาปฏิบัติธรรมอะทุกอย่างมันต้องนิ่งมันต้องสงบ มันจะต้องไม่มีอะไรเคลื่อนไหวความเราจะอยู่กับว่าเออถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีเห็นความคิดหรือว่าความคิดเอ่อไม่ต้องคิดอะไรนะอันนั้นคือถูกต้อง ในความในสิ่งเดิมๆที่เราเคยเข้าใจมา แต่จริงๆแล้วอ่ะในความสงบนะมันมีความเคลื่อนไหวอยู่ สังขารน่ะมันจะทำหน้าที่ของมันตลอดเวลา มันไม่มีทางหยุด แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่เห็นสังขารอันนั้นน่ะคือเราไปแช่ในความนิ่งความสงบ มันไม่เห็นความเคลื่อนไหวแล้วมันจะต้องเห็นความเคลื่อนไหวในความไม่เคลื่อนไหวหมายความว่าอย่างพี่นั่งสมาธิมันสงบก็จริง แต่ในความสงบอ่ะมันจะมีตัวเราไอ้ไอ้ที่พูดที่ภาคอยู่ในนั้นอ่ะเราต้องสังเกตดีๆมันจะมีความรู้สึกพอใจเออตอนนี้เราสงบแล้วเราไม่ฟุ้งซ่านเราเนี่ยต้องสังเกตดีๆมันจะมีตัวนี้พูดอยู่
เรานั่งสมาธิแล้วใช่ไหมคะคือเราเห็น นิ่งๆว่างๆแล้วมันมี
แล้วใครเป็นคนเห็น
ผู้รู้เห็นไม่ใช่เราเห็น
ไม่ใช่ ผู้รู้ไม่มีตัว มันจะมันจะเห็นมันต้องเห็นตัวเราที่เป็นผู้รู้อะ เราเอาตัวเราไปรู้ความว่างอยู่ มันไม่ใช่ไม่ใช่ว่ารู้รู้เราแต่เป็นเรารู้อยู่
เราเรารู้ตัวเราอยู่ใช่ไหมคะ
อันนั้นเป็นเรารู้ซึ่งมันเป็นสังขารปรุงแต่ง มันก็เป็นสิ่งเกิดดับเหมือนกัน แต่สิ่งที่มารู้เราอ่ะอันนั้นเป็นธรรมชาติของรู้ที่มันเหนือผู้รู้ขึ้นไปอีกที่หลวงตาบอก
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปสิ่งที่พาเราเกิดเราตายทุกภพทุกชาติก็คือตัวนี้แหละเรายึดผู้รู้ อืม มันจะเป็นตัวสุดท้ายอ่ะที่ที่ถ้าเราไม่ปล่อยมันอ่ะมันก็คือไปเกิดภพไหนมันก็ตาเราจิตสุดท้ายเราปรุงไปอยู่ในภพอะไรมันก็จะไปตามนั้นอ่ะถ้าเรายึดตัวเนี้ย ไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่พี่รู้ว่ามันเป็นความว่างอันนั้นเป็นอาการ อาการของจิตเขาเรียกอาการอ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจิต จิตคือผู้ไปรู้อาการก็คือผู้รู้นั่นแหละแต่เราอ่ะไปเป็นตัวนี้แต่จริงๆแล้วไอเนี้ยก็เป็นพอมันพอมันไปรู้อาการมันก็จะกลายเป็น อ่าสิ่งที่ถูกรู้เหมือนกันมันก็จะมีตัวใหม่ที่มารู้มันเรื่อยไป มันต้องเห็นตัวเนี้ยมันจะมันจะไม่มีวันไม่มีวันนิ่งอ่ะ คือในความนิ่งอ่ะมีคนที่รู้อยู่อันนั้นแหละต้องเห็นตัวนี้ แต่เราไปพอใจกับอาการเห็นอาการนิ่งเราก็เลยไปแช่ตรงนั้นพอไปแช่ตรงนั้นปุ๊บอ่ะ มันจะ พอมาอยู่กับทางโลกอ่ะมาเจอเรื่องกระทบอ่ะน่ะ มันมันจะเอาไม่อยู่ก็คือมันมันจะมันจะมันจะ ไปกับเรื่องที่มันกระทบง่ายไหลไปตามเรื่องที่กระทบ ก็คือมันก็เป็นพอกระทบปุ๊บอ่ะข้างในอ่ะมันจะปรุงแต่งเหมือนเหมือนฟังเราปุ๊บข้างในพี่ก็จะปรุงว่าเอ๊ะ อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อเออเราทำอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยก็คือให้อย่างฟังหูได้ยินปุ๊บต้องต้องดูที่ใจ ตาได้ตามองเห็นก็ต้องเข้ามาดูที่ใจทุกอย่างอ่ะมันจะมารวมอยู่ที่ใจทั้งหมด
ทุกอย่างมันมันอยู่ที่ใจใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าเราลืมไปไง
เรามองเห็นที่ใจ
ไม่ใช่เป็นเรามองเห็นมันรู้จากใจ
รู้จักใจ
ใช่แต่ส่วนใหญ่เราคือเราเอาจะเอาตัวเราไปเป็นคนเห็นคนรู้คนเป็นคนทำทุกอย่าง
ใจมันมันจะไปรู้ตัวนั้นใช่ไหมคะ
ใจเป็นผู้รู้อยู่แล้วคือคือรู้อ่ะมันเป็นธรรมชาติรู้ที่ที่มันรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ เมื่อไหร่ที่เราเห็นความเคลื่อนไหวรู้ว่าความเคลื่อนไหวอ่ะเป็นเพียงสังขารปรุงแต่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป มันก็แค่นั้นแต่ไม่ต้องไปหา ว่า รู้มันมารู้ได้ยังไงรู้เป็นใคร
แล้วมันต้องไปค้นหามัน
ไม่ต้องค้นหาไอ้ผู้ค้นหาก็คือสังขารตัวใหม่ที่เกิดขึ้น ต้องดูเบื้องหลังว่ามันหาเพื่ออะไร เคยได้ยินคำหลวงปู่ทาที่บอกรู้ซื่อๆเออ
รู้ซื่อๆ รู้รู้รู้ซื่อๆไม่ไม่ไปปรุงแต่งไม่คิดไม่
เออ คำว่าไม่ไม่ใช่ตัวเราไปปรุงแต่งนะ คำว่ารู้สึกเหมือนว่าพอมีอาการเกิดขึ้น หรือมีสภาวะอะไรเกิดขึ้นมีมีสิ่งข้างนอกมากระทบปุ๊บคิดอะไรปรุงแต่งเออมันพูดอะไรมันเห็นเห็นสิ่งนี้แล้วมันบอกว่าเออนี่นี่นี่ ก็ไม่ต้องไปหลงตามมันก็คือเห็นแค่มันปรุงแต่ง
เห็นเห็นแค่มันปรุงแต่งเราไปดูมันก็เห็นแค่มันปรุงแต่ง
ให้เห็นผู้ดูด้วยไม่ใช่มีตัวเราไปดูเมื่อไหร่ที่เราตั้งตัวเนี่ยมันจะมีตัวเราตลอดเวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราไปเห็นมัน
ไม่ใช่เราเห็น
ค่ะไม่ใช่ว่าเราไปเห็นมัน
คือผู้รู้เราเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเราไปเห็นมันเราไปทำมันเราจะพยายามไปบังคับ มันจะมีการแบบว่า พอเห็นสภาวะที่ถูกใจเราก็จะชอบ แต่พอไปเห็นสภาวะที่ไม่ถูกใจอ่ะมันก็จะไม่ชอบ แต่ถ้าเราเห็นคนที่ไปชอบใจไม่พอใจต่ออาการเนี่ยอันนี้คือผู้รู้ตัวเนี้ย แล้วไม่ไปยุ่งกับมันอ่ะเหมือนที่หลวงตาบอกอีบ้าล่ะ มันเห็นอะไรมันต้องพูดมันต้องพากเห็นความสงบ มันก็ชอบมันก็พอใจ ถ้าเราไปติดอยู่ตรงนั้นน่ะ มันกลายเป็นว่าไอ้ผู้รู้นี่เป็นเราไปชอบตรงเนี้ย มันก็จะอยู่เหมือนสภาวะแต่ว่ามันคือมันจะไม่รับรู้อะไรมันจะรู้แต่เห็นแต่ความว่าง จะไม่เห็นความเคลื่อนไหวอะไรเลย
โยมก็ยังงงๆนะ
เออ
แล้วเราดูแล้วโยมยังงง โยมไม่เข้าใจว่ามันรู้ตรงไหนอะไรรู้ แล้วไอ้ที่ว่ารู้ พูดดูภาคกันภาคอยู่ตรงไหนแล้วใครรู้แล้วรู้ที่ใจดูที่ใจดูอะไร โยมเขาไม่เข้าใจงงงไปหมดเลยรวมแล้วคืองงหมดเลยแล้วไม่รู้ว่าดูที่ใจมันดูอะไรดูความว่างว่างโล่งโปร่งเบาสบายมันไม่คิดอะไรเรื่อยยังไงเนี่ยโยมเขาไม่รู้ว่า ไอ้ผู้ที่ไปรู้ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยมันพูดไม่หยุดไม่ไอ้โยมเขาไม่เห็นนะไอ้ว่าจะทำไง ไอ้โยมเขาพยายามจะว่าแล้วเราจะรู้ยังไงเราจะไปรู้ตรงไหนเราจะรู้อะไรเราจะรู้ตรงไหนรู้ยังไงรู้แล้วจะเป็นยังไงก็ไอ้ไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวที่พูดไม่หยุดอ่ะเขาก็ไม่ยังไม่เห็นตัวเองก็ทีก็ไอ้ตัวที่มันพูดไม่หยุดอยู่ด้วยนั่นแหละว่าแล้วเราจะรู้ยังไงรู้ตรงไหนรู้อะไรแล้วใจอยู่ตรงไหนที่รู้ใจ แล้วรู้อะไรรู้แล้วเป็นยังไง โยมเขาก็ไอ้ตัวเนี้ยพูดไม่หยุดแต่เขาก็ไม่ยังไม่เห็นอีกว่าไอ้ตัวเองก็ยังพูดไม่หยุดในผู้รู้นี่แหละเนี่ยคือไอ้ผู้ที่พูดไม่หยุดนี่แหละเห็นไอ้ตัวเนี้ยเห็นไม่ใช่ว่าเอาตัวเราไปเห็นหรอกคือปล่อยอย่าไปยึดไอ้ตัวนี้อย่าไปยึดไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่พูดไม่หยุดได้เป็นตัวเราเป็นของเราเนี่ย ตรงเนี้ยสำคัญมากเลยข้ามไม่ได้เลยตรงเนี้ยถ้าไม่พ้นไม่พบตรงนี้มันพ้นทุกข์ยาก มันไม่มันมันได้แต่ปฏิบัติได้แต่ว่างโล่งโปร่งเบาสบายได้แต่จับจับอารมณ์นิ่งเฉยอย่างเดียวมันไม่พ้นทุกข์ อันเนี้ย ไม่ใช่โยมคนเดียวนะเนี่ยในศาลานี่นะเกินครึ่งกว่าศาลาเนี่ยที่ไม่รู้เรื่องตรงเนี้ยไม่เห็นตรงนี้เลยเหมือนกันโยมไม่ต้องไปกังวลหรอก เออเหมือนกันเลยเนี่ยครึ่งนึงเกินครึ่งกว่าศาลาเนี่ยไม่เห็นไม่ไม่เห็นผู้รู้ไม่รู้ว่าจะรู้ผู้รู้ตรงไหนและผู้รู้มันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนแล้วจะรู้ยังไงรู้แล้วมันจะเป็นยังไงลักษณะยังไงถ้ารู้แล้วมันเป็นยังไงปล่อยวางแล้วมันเป็นยังไงปล่อยวางผู้รู้เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงมันสงสัยไปหมดไอ้ตัวสงสัยสงสัยเนี่ยมันคือผู้รู้ที่พูดไม่หยุดเนี่ยต้องอธิบายตรงเนี้ย แล้วโยมไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าโยมเป็นคนเดียวเป็นกันทั้งศาลาเลย
ไม่ต้องสละ
พี่เห็นหรือยังคะที่หลวงตาบอกอ่ามันต้องรู้ปัจจุบันขณะมันต้องปัจจุบันขณะอย่างเงี้ยเหมือนที่ฟังหลวงตาพูดฟังดาวพูดแล้วข้างในพี่อ่ะสงสัยก็บ่นอยู่คนเดียวอยู่ข้างในพี่ต้องเห็นตัวนี้แต่ไม่หลงตามมันแต่เมื่อกี้ที่พี่ไม่เห็นเพราะว่าพี่หลงตามมันมัวแต่ไปคุ้นคิดกับมันไปกับมันเลยว่าฉันจะทำต้องทำยังไงหาวิธีการอยู่ข้างในอ่ะ มันก็เลยไม่เห็น แต่เห็นคือให้เห็นตัวนี้แหละว่าอ๋อไอ้ตัวนี้แหละคืออีบ้าที่ มันไม่ใช่เรามันเป็นผู้รู้ที่เป็นสังขารปรุงแต่งที่มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ
เนี่ยโยมก็นั่งคิดอยู่เนี่ย <laughs> นั่งคิดอยู่ข้างในว่า
มันจมเข้าไป
ตัวไหนวะตัวไหนวะ
ไอ้ตัวที่คิดอยู่นะ
โยมก็นั่งคิดอยู่ข้างในเนี่ยไม่ไม่ใช่รู้อันนี้มันคิด ตัวไหนวะตัวไหนวะอยู่นั่นเนี่ยเนี่ยโยมก็ก็นั่งเนี่ยเอออย่างนี้ไปไม่รอด เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอโยไอตัวที่โยมนั่งแล้วก็โยม ตัวไหนวะเนี่ยตัวนี้ป่ะเอ๊ะทำไมไม่รู้แล้วทำไมจะรู้เอ๊ะทำไมจะรู้วะเอ๊ะไม่รู้ตัวไหนวะรู้ยังไงแล้วทำไมจะรู้รู้แล้วเป็นยังไงไม่ดูตรงไหนอะไม่ดูตรงไหนเนี่ยไม่รู้จะดูตรงไหนของร่างกายไม่อยู่ตรงไหนไอ้ตัวที่พูดไม่หยุดเนี่ย ก็ไอ้ตัวนั้นเนี่ยที่โยมกำลังพูดอยู่ในใจเนี่ยกำลังคิดดิ้นรนกวัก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 อยู่เนี่ย โยมกับจะเอาไอ้ตัวนี้ไปหา แต่ไม่เห็นตัวเองอะไอ้ตัวที่จะไปหาไอ้ตัวนั้นน่ะแต่ตัวเองกำลังพูดไม่หยุดเนี่ยคือไอ้ตัวนั้นแหละตัวเองนี่แหละ ทุกปัจจุบันไอ้ตัวเองนี่แหละที่พูดไม่หยุดเนี่ยแต่กำลังจะไอ้ตัวเองที่พูดไม่หยุดไปหาไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวไหนวะผู้รู้ไอ้ตัวไหนวะไอ้ตัวไหนวะไอ้ตัวไหนที่พูดไม่หยุดไอ้ตัวไหนวะ ปรากฏว่าไอ้ตัวที่เองกันแหละที่ตัวพูดไม่หยุดอะแต่กลับจะไปหาคนอื่นเขาจะไปหาตัวอื่น ยังงงเนาะ เอาพูดใหม่เนี่ยเท้งงไม่งง ยังงงเลย
งงอยู่เจ้าค่ะ
งงเห็นไหมล่ะเราก็ว่าแล้วงงไอ้ตัวงงนั่นแหละนั่นแหละคือไอ้ตัวพูดไม่หยุดไอ้ตัวงงนั่นแหละ ไอ้ตัวงงอ่ะว้ายทำไมงงอย่างนี้วะ ทำไมฟังไม่เข้าใจงงเหลือเกินไอ้ตัวงงนั่นแหละมันพูดไม่หยุดไอ้ตัวงงเนี่ยตัวเดียวกันเนี่ยไอ้ตัวงงเนี่ยแหละคือตัวพูดไม่หยุด อย่าไปยึดถือไอ้ตัวงงเนี่ยเป็นตัวเราของเรา เอ๊ะทำไมบอกวันนี้งงอย่างนี้วะ แล้วมันบ่นๆอย่างนี้ในใจเราเห็นแล้วโอ้ย
ปัญปัญญามันตามไม่ทัน
ชื่ออะไรโยมชื่ออะไร
กราบนมัสการหลวงตาครับผมชื่อมังกรชื่อเล่นชื่อกรครับ
เออมังกรว่าไง
อยากจะให้หลวงตา เมตตา สอนครับ
มันก็ดีแล้วก็ดีอยู่นี่ ก็ดีอยู่แล้วใช้ได้ว่าไง
ก็ ไม่มีอะไรครับ
สงสัยอะไรล่ะ
หลวงตาแนะนำปฏิบัติต่อครับ
มังกร มันก็คล้ายๆกับเนี่ยคือยิ่งยิ่งจี้จี้ใส่โยม
ตอนนี้เข้าใจแล้วครับ
เออที่เข้าใจแล้วเออเอาที่ลองดูที่เปลี่ยนคู่ชกอาจจะเข้าใจ
ครับ
ไหนลองลองลองเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าไอ้มังกรก็แอบฟังเข้าไปด้วยว่าเราว่าตอนนี้ตอนแรกฟังไม่เข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้วไหนลองลองลองพูดออกจากใจที่อ่ะรู้ดีเผื่อจะเข้าใจ
แต่ไม่ทราบว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> เข้าใจคือแบบทุกขณะที่
เออเออ
ดำเนินชีวิตไปเนี่ย มันจะมีความคิดอยู่ตลอด ไอ้ความคิดตรงเนี้ยที่หลวงตาท่านบอกว่า ให้เราไม่ยึดถือมันเป็นแค่ความคิดแค่สังขารที่เกิดขึ้นมา แต่เราไม่ไปยึดถือมันปล่อยให้มันเกิดแล้วก็ดับไป ไอ้ความคิดทั้งหลายมันเกิดอยู่ตลอดแต่เกิดแล้วก็ ถ้าเราไม่ได้ใช้มันเราก็ปล่อยมันทิ้งไปอันไหนใช้แล้วก็มา คิดไป ไม่ได้ใช้ก็ปล่อยมันไป มันก็เป็นแค่สังขาร ครับแค่นี้ครับ
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า เอออันนี้ก็พูดกันรู้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ถูกต้องแล้ว สังขารในใจตนน่ะมันก็มีทั้งสังขารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ สังขารใดไม่มีประโยชน์และเป็นโทษด้วย เช่นให้ไปทำผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่ไปทำเสีย เออต้องได้รับบาปข้อกรรม เบียดเบียนทั้งตนเองและคนอื่นสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน เราก็ไม่ไปทำตั้งแต่ผิดศีลห้าเป็นต้นไปก็ไม่ทำ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอาทรัพย์ของผู้อื่นโดยไม่ชอบลักวิ่งชิงปล้นเป็นชู้กับมีภรรยาคนอื่น แล้วก็ไอ้โกหกหลอกลวงพูดเท็จโกหกทุกอย่างเนี่ย หลอกลวงสิบแปดมงกุฎเอาทรัพย์สินของคนอื่นโดยไม่ชอบ แล้วก็ไอ้ข้อห้าที่ข้อห้าก็ดื่มสุรายาเสพติดอันนี้ต้องงดเว้นให้เด็ดขาด ตอนนี้ อันนี้ก็ได้เห็นว่ามันการคิดการพูดกระทำในใจของเราขึ้นมาแต่ละขณะตั้งแต่คิดเลยตั้งแต่คิดเลยนะไม่ใช่ไปไปพูดกับกระทำมันตั้งแต่คิดถ้าไม่คิดแล้วมันก็มันก็จะไปพูดไปกระทำไม่ได้เพราะไม่ใช่ว่าห้ามห้ามความคิดไม่ให้คิดไม่ได้แต่ต้องพิจารณาว่าความคิดบางความคิดมีโทษ อย่าไปทำตามอันไหนมีประโยชน์ก็ทำตาม เช่นในทานรักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระ เอ่อทำความดีคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ไอ้ ไอ้ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอันนี้ก็ทำให้มากฟังธรรมมาอย่างเนี้ยเสียสละเวลามาฟังธรรมอันนี้มันเป็นความดีเมื่อเป็นความดีเป็นเป็นประโยชน์ก็ทำให้มากคิดให้มากพูดให้มากก็ทำตามมันเพราะว่าความคิดนี้มีประโยชน์ก็ก็พูดพูด พูดทำได้ อันไหนมีประโยชน์ก็ทิ้งไปทิ้งไปเนี่ยเราก็เลือกสรรสรรเลือกสรรเลือกสรรนะสุดท้ายก็ไอ้ส่วนที่เป็นเป็นธรรมฝ่ายดำอ่ะมันก็หมดไปเหลือแต่ธรรมฝ่ายขาว คือฝ่ายความดี พอเหลือแต่ความดีแล้วมันไม่มีคู่แล้ว ไอ้ฝ่ายดำไม่มีแล้วเหลือแต่ความดีมันก็เลยไม่ติดดีเองแหละ เพราะไม่มีคู่แล้วเนี่ยไม่มีคู่ฝ่ายดำ มันก็เหลือแต่ขาวเพราะขาวแล้วมันก็ไม่ติดขาวเพราะว่ามันขาวที่สุดแห่งขาวแล้วที่สุดของความดีไม่รู้จะไปยังไงแล้วเพราะว่ามันดีจนถึงที่สุดแล้วมันก็เหนือดีขึ้นไปมันเป็นอะไรมันก็ไม่ไม่ยึดแหละไม่ยึดความดีนั้นก็พ้นทุกข์ไป เรียกว่าเหนือบาปเหนือเหนือเหนือบุญ เหนือความชั่วและความดีทั้งหมด เหนือความทุกข์และความสุข ก็พ้นทุกข์ไป เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
อ้าวโยมมนุษย์นี้เข้าใจไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าไปว่างอย่างเดียวอย่างที่โยมมนุษย์นี้ปฏิบัติงั้นไม่ใช่เรามันต้องพิจารณาตลอดเวลาเพราะมันคิดตลอดเวลาคิดไม่หยุด เราต้องพิจารณาความความคิดตลอดเวลาว่ามันเป็นฝ่ายดำหรือฝ่ายขาวแล้วถ้าฝ่ายดำก็อย่าไปพูดไปไปคิดไปพูดไปกระทำตามมารฝ่ายดำก็คือผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย จะทำให้ทุกข์เดือดร้อน ฝ่ายขาวก็มันก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปทำให้เจริญทั้งโลกทั้งธรรมฝ่ายขาว แล้วก็สุดท้ายพอเหลือแต่ฝ่ายขาวแล้วดำไม่มีแล้วมันดีจริงสุดที่สุดแล้วไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้วมันก็สุดท้ายก็มันก็เหนือดีขึ้นไปก็นิพพาน เข้าใจอย่างเนี่ยไม่ใช่ไปปฏิบัติแบบว่าอย่างที่เราปฏิบัติมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ถูกมันผิดปฏิบัติผิด
คือปฏิบัติให้ให้รู้เห็นตัวเอง
ดีแล้ว
รู้เห็นสังขาร
ความคิดปรุงแต่ง
ไม่
ในใจตน
ในใจตนค่ะ
เห็นความคิดปรุงแต่งในใจตน
ค่ะ
รู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศล
ค่ะ
รู้เนี่ยเห็นความคิดปรุงแต่งในใจตน ไอ้ฝ่ายบาปฝ่ายกุศลจะไปทำตามมัน
ค่ะ
ฝ่ายเป็นบุญกุศลก็ ทำตามมันเยอะๆ
ค่ะทำทำทำสิ่งที่เป็นกุศลเยอะๆเป็นประโยชน์ค่ะ
เออที่เป็นประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน
ประโยชน์ตน
อันไหนจะทำให้เกิดเป็นโทษตนแต่โทษท่านคือผิดศีลธรรมผิดกฎหมายอย่าไปทำตามมันเข้าใจไหมไม่ใช่ปฏิบัตินิ่งว่าทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่นั่นผิดนะไม่มีปัญญา
ค่ะ
มันต้องรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศลรู้ควรไม่ควรรู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่รู้ว่าควรจะรู้อะไรควรพูดควรคิดควรกระทำรู้อะไรไม่ควรพูดควรคิดควรกระทำมันถึงจะเป็นคนฉลาดเหนือคนแล้วจะทางโลกก็จะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆเจ้านายเห็นก็โอ้ยคนนี้มันฉลาดเว้ยฉลาดเหนือคนอื่นรู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่รู้อะไรควรไม่ควรไม่ใช่เออทั้งวันเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเจ้านายก็ปลดออกไล่ออก ถ้ากิจการงานใดก็ไม่เจริญตัวเองกิจการตัวเองก็ไม่เจริญ มันจะต้องเป็นคนฉลาดเฉลียวฉลาดทันคนทันเหตุการณ์ ต้องศึกษาอยู่ตลอดเวลาเหมือนมันต้องรู้หมดนะความคิดของตัวเองทุกคิดอ่ะมันคิดดีคิดชั่วคิดบุญคิดบาปคิดกุศลอกุศลไอ้ฝ่ายฝ่ายดำก็อย่าไปทำตามมันอย่าไปคิดพูดตามมันฝ่ายขาวก็เจริญให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นชีวิตมันก็เจริญก้าวหน้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆจนที่สุดแห่งความเจริญนั่นแหละพอมันเจริญจนถึงแล้วสุดโลกแล้วมันจะไปไงต่อแล้วมันก็สุดธรรม สุดทั้งโลกสุดทั้งธรรมก็พ้นทุกข์ไป นะต่อไปก็จะไม่ไม่ไม่เป็นคนเฉยเฉยชาแล้วไม่เป็นคนซึมเศร้าหลายคนมาปฏิบัติธรรมแล้วสุดท้ายกลายเป็นโรคซึมเศร้าต้องกินยาไปช็อตไฟฟ้าเออเฉยเออเฉยไม่คิดอะไรสุดท้ายช็อตไฟฟ้า ไปเข้าโรงพยาบาลช็อตไฟฟ้ากินยาแล้วครับประสาทจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าเออเออเฉยเออเฉยนี่แน่ มันโทษมันโทษมหันนะคนไม่รู้ว่ามันเป็นโทษ
กราบ
โทษมันร้ายแรงมากนะ
กราบสาธุกราบสาธุหลวงตาค่ะที่ให้คำแนะนำค่ะ
เออเออเออ จ้ะ